อ่านั่งฟังลำสะกอนพี่น้องบัดนี้ ละส่งเสียงลำน้ำจาตานไทยอีสานน้องพี เพชรลำเพลินปีสีนำนิทานประสานเตยมาเผยเรื่องให้ทานชม สิบนิ้วยอกราบก้มศรัทธาทานดอกทั้งหลาย มิตรทั่วแดนแฟนทั่วไทย มิ่งสอนชัยมาชวนฟอน ละกำอสอเขียนมาตอนทางบทก่อนพอย้อนใส่ เพชรลำเพลินรูปแบบใหม่ เพชรลำเพลินเด้อแม่ใหญ่ ไปลำใสอย่าได้สาหยับมาฟอน ก่อนค่อยเมื่อว่าเด่นนอโอ้ยเอ้ยหอย ละนาง กราบสวัสดีมิตรทั่วแดนแฟนที่รอรับฟัง ตัวของผมในค่ำคืนนี้มีนามอยู่เดียวว่าพญาภูวดล พอมเหสีเคียงข้างนั่นก็คือมเหสีนันทา
ถวายบังคมเพคะเสด็จพี่
พี่น้องเอ๋ย อันว่าสององค์กษัตริย์นี่ก็ได้ปกครองเมืองบ้านได้อยู่เย็นเป็นสุขเป็นเวลาหลายปีผ่านมาแล้ว บ่ว่าสิเป็นหัวเมืองน้อยใหญ่ ประชานิกรประชานาราชก็อยู่เย็นเป็นสุขบ่มีความเดือดร้อน อ้าว มเหสี
เพคะ
สุมือสุเวน ผีสิเห็นลูกของเฮาทั้งสี่คนขึ้นมาเข่าเฝ้ามือนี่เป็นจังไดกันนี่ฮะ เบิ่งเวลาก็คือเสร็จสวยเพ่นง่ายแล้วคือบ่เห็นหน้าลูกหน้าเต้าเราเลย
โอ้ยเสด็จพี่เพคะ ตั้งแต่เช้าเนี่ยม่อมฉันกระทันได้เห็นหน้าลูกหน้าเต้าคือกันเพคะจ้าว่าไปแลเหรียญทางใด
แม่นแล้ว แม่แต่อามาตย์เสนาคนไก่สิทธิ์ก็บ่เห็นมันพากันไปไสล่ะฮะอามาตย์เสนา
เออเออเสียงมาแต่ท้องพะโลง
ไสล่ะ
มามามาท่านพะโลหิต <coughs> มามามาเสนา โอ้ยเนาะขนมผู้ใดมาเป็นตาแสบแต่ไหนมา มามามาเพิ่นเอื้อนแล้วเพิ่นเอื้อนแล้ว ถวายบังกะโลพระเจ้าข้าพระองค์
ห่วย
บางคม
ฮะ
บางคม
ถวายบังคมสิ
เออ
กูเขาดูบังกะโล ถวายบังคมพระเจ้าข้าพระองค์มีอย่างน้อแต่เศร้าแต่เสียวให้ผู้ข้ารับใส่พระเจ้าข้า
คือจังสี่ดอกอามาตย์ลอย
อ๋อ
สีหน้าอ
มันเป็นจังสี่นี่
เปิดว่าท่านเรา
โอ้ยนอ หาสูเอ่ย
ผู้ขา <laughs>
อามาลอยเสนาอ้อ
พระยาค่ะ
อันนั้นท่านปุโรหิตดิ
แม่นแล้วพระยาค่ะ
เออปุโรหิต
ปุโรหิตเป็นจัน
คือจังสีดอกสูมือสูเว้นนะพอสิเห็นหน้าลูกหน้าเต้าของพ่อขึ้นมาเข่าเฝ้าแล้วแต่มือนี่เวลามันเสร็จสวยเพ่นง่ายแล้วคือว่าเห็นหน้าโอรสธิดาของพ่อแฮะ
อ่าท่านปุโรหิตพระธิดาพระโอรสทรงพระตื่นหรือยัง
ตอนนี้ได้ยินว่าไปร้อยอังคารอยู่ว่าซั่น
เฮ้ยร้อยอังคารจะไหนไปร้อยกระทงร้อย
เออร้อยกระทงร้อยโคมอยู่ว่าซั่นว่า
เอาจังสิ
เอาจังไหน
เดี๋ยวข้าพเจ้าสิไปตามเบื้องไห้ อ่าพระองค์เอ่ยเดี๋ยวเก้าข้าพเจ้าสิไปตามเบื้องไห้ว่าพระโอรสพระธิดาพร้อมสิจะออกมาทองพระโลงแล้วหรือยังพระยาค่ะ
อ่าดีดีไป
ข้าข้าพเจ้าจักขาว
โอเค
ปาก พระสนมคือหลายแต่วังนี่ พระโอรสพระธิดาเสด็จแล้ว
วิว
บอกมึงเอ้ยว่าเป็นนักเป่าวุ้นชิ้น เวบูหันสมเปี้ยว
เห็นหมวกเจ้าคือ
มาแล้วผู้ขามาแล้วพระยาค่ะ
มากันคุบสู่คนละตัวเนี่ยลูกพ่อ
ปิ่นทองถวายบังคมเสด็จพ่อเสด็จแม่พะยะค่ะ
เป็นเงิน ถวายบังคมเสด็จพ่อเสด็จแม่พะยะค่ะ
ปิ่นเพชรถวายบังคมเสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ
ปิ่นชัดถวายบังคมเสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ
ปิ่นโตถวายบังคมน้ำแน่พระยาค่ะ
ปิ่นออกถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
โอ้ยแต่มันมึงอยากมีปิ่นน้ำเขา
ปิ่นเก้าถวายบังคม
วาย ไปยังปิ่นเก้ารถติดกันเนาะ
โอ้ย
เอาอยู่แถววงเวียนไงนี่
ก็จะแม่นอยากมีปิ่นน้ำเขาเนาะเอามาก็ได้
เพราะได้มวนพระยาค่ะ
อ่าอ่าอ่ามากันครบหน้าสุขุสุคนล่ะเฮ้ยจังสีดอกเดี๋ยวนี้ปิ่นทอง ลูกของพ่อ เดี๋ยวนี้บ่ว่าสิเป็นหัวเมืองน้อยใหญ่มันกระด้างกระเดืองต่อเมืองเฮาบ่หรือว่าเป็นประชาชนประชานาราษฎร์อยู่เย็นเป็นสุขดีบ่ลูกฮะ
เสด็จพ่อพะยะค่ะ ตอนนี้เหตุการณ์การเมืองของเราก็ปกติดี ประชานาราษฎร์ของเราก็อยู่เย็นเป็นสุขพะยะค่ะ แต่ว่าตอนนี้ เป็นฤดูกาลแห่งการแข่งวาว ลูกสิมาทูลขอลาเสด็จพ่อไปแข่งวาวพะยะค่ะ
แม่นแล้วพระองค์ผู้ขาแม่นแล้ว
โอ้ยปอบจีขี้
คือยามนี้เป็นยามหัวโลบบอกและก็เทศกาลแลนวาว
เออ
องค์ไส้เมืองต่างๆมันก็สิทรงมาแลนแข่งวาวอันพระองค์นี่ก็ต้องไปแลนวาวพะยะค่ะแม่นแล้วพระองค์พะยะค่ะ
เฮ้ยเนาะเฮาเลยสิหัวใจวายตาย อ่าอ่าดีคือกันลูกดีคือกัน พอเองก็ลืมคิดไปว่าช่วงนี้มันคือช่วงเทศกาลแรงวาว เอาแบบนี้ลูก พากันไปทั้งสามโอรสของพ่อแม่นบ่ลูกขั้นไปแล้วให้มีชัยชนะกลับขึ้นมาสู่เวียงสู่วังเฮาเข้าใจบ่ลูกอย่าให้ขายหน้าขายตาพอเด้อ ฮะแล้วบัดที่นี่มเหสีโอรสคนเล็กของเฮานี้อยากไปน้ำอายอยู่บ่ลูก
พระธิดาเพคะเสด็จพี่
กานั่นละมเหสี
เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะหม่อมฉันนี่ก็อยากไปแข่งวาวกับเสด็จพี่คือกันเพคะเสด็จพ่อ
ว้ายบ่ได้นะครับพระองค์บ่ได้พะยะค่ะบ่ได้เด็ดขาดเนื่องจากว่าพระธิดาเพิ่นเป็นยาพ่อปูเพิ่นเป็นแม่ยาพ่อปูเพิ่นสิมาจังสิบ่ได้จังเม็ดเลย
โอ้ ยเป็นแม่ยาแม่ยิ่ง
แม่ยาแม่ยิ่งสิ
ไม่แม่ยาพ่อปูใส่เลย
โอ้ยขอโทษ
โอ้ย
เพิ่นเป็นแม่ยาแม่ยิ่งพระธิดาสิบ่สามารถไปซักเบ้าคือผู้ใส่ได้พระองค์พิจารณาเด้อพระองค์เด้อบ่ได้เด็ดขาดพะยะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแข่งวาวบ่แม่นติ
ข้าแข่งเบ้าล่ะ
เออ
เขาก็ต้องซักเสือกเบ้าพะยะค่ะ
อ๋ออ่ะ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 เอาแบบนี้เอาแบบนี้
พะยะค่ะ
ลูก ฟังพอหันหน้ามาพี่ พอว่าแบบนี้ดีกว่าลูกเอามาเสนากับพากันเบาถือคือกันลูกเป็นผู้ยาผู้ยิ่งอยู่ในเวียงในวังกับแม่กับพอ บ่เหมาะสมที่จะไปนะลูกเนาะ
ไปเชียร์กับบ่ได้บ่เพคะเสด็จพ่อ
อ่ะ อ่ะ
อันผู้ข้าว่าจังสี่ดอกพระองค์
ว่าจะได้โปโลหิต
แม่งอ่ะ
อันข้าพระเจ้าว่าให้อันพระธิดาเฮาทั้งหลายนี่ไปตกเป็ดดีกว่า
ว้าย ป่ามันลงแล้วย่ำนี่น่ะ
ที่ ถ้าน้องไข่คือซามาถ่วมคักแท้
ตกบ่ได้
ที่
เอาแหบ้านเอาลูก
เอาขันควรบ่ควรก็แล้วถ้าทานสิสุมไฟแหละกัน
เฮ้ย ว่ามึงเลย
อ้าวอ้าวอ้าวพากันออกเดินทางให้พวกเจ้ามีโชคมีชัยมีความปลอดภัยกลับขึ้นมาสู่เวียงสว่างอามาตเสนา
พะยาค่ะ
ในกาลครั้งนี้ออกไปนอกเวียงนอกวังเข้าใจบ่พวกเจ้า
พะยาค่ะ
อย่าให้ลูกของเรามีบาดแผลแม้แต่ปลายเล็บเข้าใจบ่
พะยาค่ะ
บ่ฉะนั้นพวกเจ้าสิหัวหลุดจากบ่าเข้าใจบ่
พระเจ้าค่ะ พระเจ้า
รับด้วยแปดพะยาค่ะ
รับด้วยเก้า
รับด้วยเก้าเถอะ
โอ้ยความเป้าล่วงอีดีวะ
กูนับบ่หอดเก้าเลยเถอะ ไปขันจังสัน สิบห้าองค์ชายทั้งสามไปแลนวาวเสนา ท่านปโรหิต
เอาละ
เตรียมไพ่คนทหารหาหมื่นนาย
โอ้ยปอบจีหยามึงเอ้ยมึงเดียวไปย่างหามือนายไปแล่นเบ้าซื้อๆเอาไปหายนายพ่อ
ว่า หานายเถอะ
เออ
สี่นายเครื่องบ่ได้เถอะ
บ่ได้
บ่ได้วะอ่ะไป องค์ชายเสิร์ชเสด็จพะยาค่ะ
ปวดหัวน้ำอามัด
ละเสียงลอยลมจากเครื่องหันเสียงวันหวานจำได้บ่ อัธชัย เด้อพอ ยังสารต่อสืบไว้ลำเพินนั้นให้ซอยเชียง ละบ่ได้เสียจากห้าน คือเขาสาว่าแนวใด เพชรลำเพลินยังดังไกล อัธชัยยังยืนห้อง
และปีนี้เนาะพี่น้องแห่งเหลี่ยมสองเนาะแสงสี ทั้งเครื่องเสียงเวที พอผู้ใหญ่เพิ่นจัดบึม อย่าสิลืมเด้อท่านเนี่ยวางจองนอไว้เนี่ยเพชรลำพื้นเด้อเมียรับรองเนี่ยว่ามนเจ้าหนุ่มสาวฟอนแม่นลืมเมื่อโอ้ยเด้นอ โอ้ย ในคืน นี้
ไปพร้อมแล้วออกทางเดินพะยะค่ะ
ออกเดินทางกัน